จริงๆแล้วเรื่องของการปรับบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากที่สุด แต่เรื่องของการสื่อสารให้เจ้าของบ้านอยากจะปรับบ้านเนี่ยกลับเป็นเรื่องยากมาก Universal Design เขาพูดถึงกระบวนการที่ทำให้การออกแบบเนี่ยครับไปช่วยแก้ปัญหาหรือไปคลี่คลายการใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัย ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับคนทุกเงื่อนไขทุกช่วงวัย ในช่วงแรกๆเราโฟกัสไปว่าบ้านหลังนี้กำลังจะปรับเพื่อผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็รู้สึกหนักใจไม่อยากจะปรับลูกหลานก็รู้สึกว่าเป็นภาระหรือเปล่า
คือมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหม่คะที่ที่ทุกคนจะต้องคิดถึงว่าเวลาจะต้องปรับบ้านอาจจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ
ใช ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็น
อืม
win-win situation ทุกคนในบ้านได้ร่วมกัน ยังไม่ต้องคิดถึงคุณพ่อคุณแม่สูงวัยนะ
ค่ะ
วันนี้เรากำลังจะมีลูก เรากำลังจะสร้างครอบครัว คิดถึงเด็กเล็ก
อืมๆ
ๆ ที่จะเกิดขึ้นมา คิดถึงภรรยาของเราที่กำลังจะตั้งครรภ์ขึ้นมา
อืมๆ ค่ะ
มองเป็นเรื่องเดียวกัน คนท้องเนี่ยเวลาลุกจากโถชักโครกเนี่ยเหมือนผู้สูงอายุเลย
อืม
ความเสี่ยงล้มเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นติดตั้งราวจับหนึ่งอัน save ชีวิตทั้งครอบครัว แล้วเราก็เปลี่ยนจากเรื่อง
อืม
cost เป็นเรื่องของการลงทุนดีกว่าไหม
อืม
ถ้าเราต้องมาปรับในอนาคตออกแบบใหม่ทุบใหม่ หรือของเดิมย้ายออก
อืม
เอาคนงานเข้ามาอีกรอบหนึ่งทุกอย่างคูณสองหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราไม่ทำไว้ตั้งแต่แรกล่ะแล้วที่สำคัญทุกคนมีโอกาสที่จะต้องสูงวัยนะทำเพื่อตัวเองวันนี้
อืม เพราะฉะนั้น concept ก็คือทำให้ทุกคนได้ใช้ร่วมกันแล้วก็มันเป็นการลงทุน
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้าน
ใช่แล้วครับ
บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูก